สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสู่ผู้สู่คนพี่น้องมา มื้อนี้เมนูส้มแข้วพี่น้องมา เมนูส้มแข้ว ได้บักม่วง ได้บักม่วงส้มมา เอามีเสียงดังแหน่หน่อยพี่น้องมา แจ่วสิเป็นแจ่วปลาแดกเด้อพี่น้องนะ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง มื้อนี้ห่อมากินหม่องเฮ็ดงานพี่น้องนะครับ โอ้ย เอ้ย ส้มแฮงพี่น้อง เขาเจ้ามาคุยงานครับ เสียงดังแหน่หน่อย โอ้ แจ่วจะเป็นปลาแดกน้ำปลา เออ บ่แม่น ปลาแดก น้ำตาล หอมแดง บักพริกป่นนะครับ ส่ำนี้พอแล้ว พี่น้องมา ส้ม เออ ส้มพี่น้อง โอ้ แก้ฮ้อนบ๊ายบายพี่น้องนะ หมดบ่น้อง ม่วงสองหน่วยนี่คือส้มแฮงแท้ ส้มแฮง ตอนนี้เลยพี่น้อง ใส่หอมแดงพี่น้อง หอมแดงมีบ่หลายเด้อครับ จะได้ให้หั่นใส่หน่อยๆ มา ใส่ปลาแดกแทนน้ำปลา โอ้ย เฮ้ย ส้ม ส้มแฮงพี่น้อง อันนี้บ่ได้เฮ็ดข้นๆเด้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดข้น คันมักข้นกะใส่น้ำตาลหลายหน่อย มันสิหวาน มันก็มีรสชาติเค็มนำ อันนี้ผมบ่ได้เฮ็ดข้น ส้มจนเข็ดแข้ว มันกินหลายบ่ได้พี่น้อง กินหลายแล้วมันท้องบ่ดีนะครับ เอาพี่น้อง เอาไว้กินตอนนะ โอ้ ท้องบ่ดีปานใด ผมกินส้มแล้ว มันจู๊ดจ๊าดแหมพี่น้อง มันกินได้บ่หลาย แจ่วบ่ได้ใส่ถ้วยมั้ง ใส่แอบ เอาครับ ส้มบักม่วง แจ่วปลาแดก แต่คลิปนี้ก็ฝากนี่พี่น้อง โอ้ย ส้มแฮงครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ่าวอั้ม พงศธร พันหล้อครับ ในคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม โอ้ย ส้มแฮง กินหลายบ่ได้ กินหลายขี้แตกจุดๆ พี่น้องครับ ไปก่อนครับผม